สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ 192 ครับผม แมนมีที่ไร่นะครับ ติดถนนลาดยาง สี่เหลี่ยมสวยๆกันเลยครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นวิดีโอภาพมุมสูงครับผมอยู่ด้านหลังที่ดินนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นที่ไร่ครับผม รูปลักษณ์ของที่ดินจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมสวยๆกันเลยทีเดียวครับผม แมนต้องขออนุญาตด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่โดรนมีการสั่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีคลื่นสัญญาณรบกวนนะครับ ต้องขออนุญาตด้วยครับ ตรงบริเวณนี้คือที่ไร่อ้อยนะครับ ทั้งหมดเลยครับ เนื้อที่ทั้งหมด 25 ไร่นะครับผม ไร่อ้อยเต็มจำนวน 25 ไร่เลยครับ ถนนด้านหน้าของเราเป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางหมายเลข 4009 ครับผม เดี๋ยวแมนจะพาทุกท่านนะครับ รับชมบรรยากาศภาพมุมสูงเหมือนเคยก่อนนะครับ แล้วแมนจะพาทุกท่านไปชมการเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะหันให้ชมอีกรอบนะครับสำหรับด้านหน้าที่ดินนะครับ รูปลักษณ์ด้านหน้าที่ดิน ว่าด้านหน้าที่ดินเขาสวยขนาดไหนนะครับผม ส่วนมากนะครับจะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมแต่บรรยากาศด้านบนนะครับ จะเห็นเป็นป่าเยอะครับผม แต่จะเป็นชุมชนใกล้ๆกันนะครับสำหรับด้านหน้าที่ดินครับสวยมากเลยครับผม ด้านหน้าจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ด้านหน้าจะกว้างมากเลยครับ การเดินทางแมนจะเริ่มจากถนนลาดยางนะครับ หมายเลข 2150 ครับ เป็นถนนอยู่ในตัวอำเภอขามสะแกแสงเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้นมาโรงพยาบาลขามสะแกแสง หรือว่าจะเข้าไปตัวอำเภอขามสะแกแสงนะครับ การเดินทางคร่าวๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับผมเริ่มต้นจากตัวอำเภอหรือว่าแถวใกล้ๆโรงพยาบาลขามสะแกแสงนะครับผมบนถนนหมายเลข 2150 ครับผมและเราจะเข้าไปบนถนนหมายเลข 4009 นะครับผมถนนเส้น 4009 นะครับเป็นถนนเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อไปหาถนนหมายเลข 2369 ครับผมและ 2369 นะครับจะไปเชื่อมต่อที่ถนนสี่เลนนะครับ หมายเลข 205 ครับ 205 ก็จะเป็นถนน ระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมินะครับ จะไปออกอำเภอพระทองคำครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าถ้าจะมาทางขามสะแกแสงคืนนะครับ 4009 ก็จะมา 2150 ครับ แล้วก็ไปออกถนนมิตรภาพสาย 2 ไปเลยครับผม และวันที่แมนไปถ่ายทำนะครับ จะเป็นวันที่ 25 ครับผมเดือนตุลานะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นงานทอดกฐินนะครับ ทอดผ้าป่ามากนะครับผมถ้าท่านใดนะครับเป็นสายบุญนะครับ ก็จะรู้ว่าช่วงนี้นะครับมีงานทอดกฐินมากครับ ต้องเดินสายทำบุญกันนะครับ สาธุสาธุด้วยนะครับผมถ้าท่านใดนะครับที่ไปทำบุญแล้วครับผม ของบ้านแมนนะครับจะเป็นวันที่ 30 ครับผม 30 เดือนนี้เลยครับ เดือนตุลาคมนะครับ บ้านแมนจะเป็นวัดละงมนะครับ หรือว่าวัดสว่างอารมณ์นะครับผม ถ้าท่านใดนะครับผมอยากมาทำบุญเรียนเชิญได้นะครับผมวันที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับ เป็นงานบุญกฐินที่บ้านวัดสว่างอารมณ์นะครับ ตรงบริเวณนี้ครับเราก็ได้มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ แมนก็จะเริ่มขายที่ดินแปลงนี้กันแล้วครับผมขายที่ดินที่ไร่ครับผมติดถนนลาดยางหมายเลข 4009 ครับผมโฉนด
เนื้อที่ 25 ไร่ครับผมเจ้าของที่ได้
ร้องขายในราคา 10 ล้านบาทยกแปลงครับผมและราคานี้นะครับ เจ้าของที่บอกว่าสามารถต่อรองได้ครับผม ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ไร่ครับผมที่ไร่อ้อยครับ เป็นที่ไร่เต็มจำนวนเนื้อที่เลยครับผม เป็นที่ไร่อ้อยแปลงใหญ่นะครับ เจ้าของที่มีความจำเป็นที่ต้องการจะขายครับ เนื่องจากมีความจำเป็นนะครับผม ความจำเป็นของเขาเป็นความจำเป็นส่วนตัวนะครับ แมนไม่สามารถนำมาบอกได้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนครับผมด้านหน้าที่ดินมีไฟฟ้าประปาพร้อมครับ การจราจรด้านหน้าที่ดินนะครับ มีเป็นระยะระยะครับผม มีรถใหญ่รถเทรลเลอร์รถอะไรวิ่งหมดนะครับผมการจราจรมีเป็นระยะระยะครับ ที่ดินเหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้ในอนาคตนะครับ ด้านหน้าที่ดินกว้างมากเลยครับผม บริเวณแถวนี้นะครับ หรือว่าชุมชนแถวนี้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะปลูกไร่อ้อยกันนะครับ ไร่อ้อยไร่ข้าวโพดครับผมทำไร่ซะเป็นส่วนใหญ่ครับผม ต้นปีนะครับ ต้นปีสิ้นปีก็จะเก็บผลผลิตกันครับ จะปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้แหล่งชุมชนครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างโรงพยาบาลขามสแกแสงนะครับ 14 กิโลเมตรครับ ห่างถนนหมายเลข 205 สุรนารายณ์ 22 กิโลเมตรครับ ห่างถนนมิตรภาพสาย 2 นะครับ 58 กิโลเมตรครับ ห่างเซ็นทรัลโคราช 65 กิโลเมตรครับ ห่างกรุงเทพมหานคร 306 กิโลเมตรครับผม ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ตรงบริเวณนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เหมือนกันนะครับ เป็นด้านข้างครับ แปลงนี้จะติดถนน2ด้านนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาเดินเข้าไปชมด้านในนะครับผม ด้านขวามือนะครับคือที่ไร่อ้อยของเราครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ คือที่ไร่ข้าวโพดของเพื่อนบ้านนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงครับนส.4 จครับ เนื้อที่ 25 ไร่ครับ ผมขาย 10 ล้านบาทยกแปลงนะครับผม รับชมบรรยากาศด้านในนะครับ สักครู่แมนจะให้ชมนะครับ ขนาดกว้างคูณยาวนะครับ ภาพมุมสูงให้ชมนะครับผม ครับแล้วเดี๋ยวแมนจะบอกขนาดนะครับผม ด้านหน้าที่ดินนะครับ ติดถนนลาดยางครับผมหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ กว้าง 177 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังครับกว้าง 126 เมตรครับ ทิศเหนือกว้าง 160 เมตรครับ ส่วนทิศใต้กว้าง 264 เมตรนะครับ และด้านหลังทางทิศเหนือและทางทิศตะวันตกนะครับ ที่จะมีแหว่งหนึ่งแหว่งหน่อยๆนะครับ ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนั้นแมนไม่ได้วัดแล้วก็บอกขนาดนะครับ คำว่าแหว่งภาษาโคราชนะครับ แมนต้องขอโทษด้วยครับ ที่แมนหลงพูดไปนะครับผมคำว่าแหว่งภาษาโคราชก็คือว่า เนื้อที่ไม่ครบครับ เนื้อที่ขาดหายไปนะครับ และถ้าบางคำนะครับ บางคลิปนะครับ ที่แมนพูดไปแล้วผิดพลาดประการใดนะครับ แมนต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม